ลาบไก่ ทอดไก่กินนำเนาะ แต่ว่าสิเฮ็ดคลิปจักหน่อยนี่แหละ ลาบไก่ลาบปลา แดดร้อนมากเลย วันนี้ซักผ้าก็คงจะเร็วมาก พอยายลงมานึ่งข้าวมื้อเช้า ก็สิอุ่นข้าวเย็นจักหน่อย มาเข้าไป ยายลงไปนึ่ง สิอุ่นข้าว เสร็จทำกับข้าวต่อเลย บ่ได้มาหลาย หลาย มาหลาย ไปเหมือน ทอดไก่แล้วก็ลาบไก่เหมือนกันเนาะ ข้าวน่าอร่อยก็คือลาบไก่ ลาบไก่แล้วก็ทอดไก่ จะแถมด้วยเมนูตำกล้วยใส่มะม่วง แล้วก็มะเขือคืน เพราะว่าเล็งเห็นต้นมะเขือคืนแล้ว เขามะเขือคืนเนาะ ส่องไปก็เห็นแต่ต้นมะเขือคืนน่ะ พี่น้องเห็นบ่นะ ฟากยายลาวตากสิ้นไว้ ฟากต้นกล้วยนะ ฟากไม้สองท่อน คือมะเขือคืน เดี๋ยวก็เอามะเขือคืนมาตำกล้วยเฮ็ดคลิป แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องนึ่งข้าวก่อนเนาะ นึ่งข้าวแล้วก็ทำกับข้าว เพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันอยาก เพิ่นว่า มันยังไม่หิวว่าซั่น อ่ะ บ่หิวก็บ่ทันกิน นึ่งข้าวก่อนพอดีแหละ ชั่วโมงหนึ่งลาวก็หิว เพราะว่าลาวเพิ่งตื่น ลาวนอนดึก ลาวว่าลาวอยากเบิ่งละครช่วงปิดเทอม ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า เสียดายเนาะพี่น้อง โอ้ย แนวทางเมื่อวานนี้ เมื่อก่อนนี่แหม วันที่ 16 แหม โอ้ย ยายขอฝัน ก็ฝันดีอยู่เด้เนาะ ที่ฝันว่าอันบัตรประชาชนเห็นกับเงินใบร้อยนี่แหม ในความฝันงวดวันที่ 16 ตุลานี่แหม ก็ว่าเงินแดงจึ่งขึ่งอยู่ ใบร้อยสามสี่ใบยกขึ้นแดงจึ่งขึ่งอยู่พี่น้อง กับบัตรประชาชน ทะเบียนเลขบัตรประชาชนมันเป็น 829 เนาะ ก็จัดแต่ 9229 เอ้า มันก็เป็นแนวทางคือว่าล่ะ เฮาก็บ่รู้ดอกว่ามันสิเป็น 00 ในใบร้อยของเฮาเนาะ แต่ว่าในความฝันนี่ก็ว่า โอ้ย บ่เห็นหยังเลย เห็นแต่ใบร้อยแดงจึ่งขึ่งอยู่กับทะเบียนบัตรประชาชนก็ 829 892 อะล่ะ ลงท้ายเนาะ ก็ซื้อเอาจั่งซั้นล่ะเนาะ ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางคือว่าล่ะเนาะ รอบนี้ก็จะฝันแนวใดก็บ่ฮู้เนาะ แล้วก็ถ้าฝันก็จะมาเว้าฝันสู่พี่น้องฟัง แต่ว่าก็พลาดอยู่ ก็คิดว่าเลขจะมี 6 อยู่ ก็บ่เอาเป็น 62 เนาะ ก็ลืมกลับหัวกลับท้ายลง เพราะว่าใจก็บ่อยากซื้อปานใดนะ คือแบบว่าถ้าฝันเห็นเพิ่นผู้นี้ปุ๊บนี่มันจะมี 6 แล้วก็มี 4 ไปเลือกเอา 4 ซะนะ คันเอา 6 ใส่ก็คือ 629 มันก็ได้เด้ล่ะพี่น้องนะคะ สามตัวหมุนไปหมุนมาก็ถืกเนาะ เราก็ โอ้ย เสียดายความฝันอยู่ดอก มันคืนบ่ได้ ฝันแล้วมันก็คือ มันตีบ่ออก ในความฝันน่ะ บางครั้งเราตีออกมันก็ได้ แต่ว่าถ้าเราตีบ่ออกมันคือบ่ได้เนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นจากอยู่โชควาสนาเนาะพี่น้อง นึ่งข้าวนึ่งปลานี่ล่ะ หม่องมันสิได้กินนี่ นี่ นึ่งข้าวอุ่นข้าวเย็นนะ เพราะว่ามื้อแลงข้าวต้องอุ่น เพราะว่าจะเที่ยงแล้ว ก็คือมันอุ่นๆ ร้อนๆ อยู่ก็ไม่ต้องนึ่งอีกแล้ว ก็คือกินตอนเย็นก็น่าจะไม่ได้อุ่นแล้ว เพราะว่าเป็นรอบสองแล้วเนาะ จริงๆ เราจะนึ่งรอบแรก แต่ว่ายายเรามานึ่งก่อน เรานึ่งแล้วก็แล้วไป แต่คิดว่าเราสินึ่งอยู่นา คิดว่าเราสิมานึ่งอยู่บ้าน ความหมายคิดว่าเรานึ่งจากนามาแล้ว แต่เราก็คือสินึ่งนั่นล่ะ เพราะว่ายายหอมหาหม้อที่ว่าข้าวบ่เห็น ก็ว่าจะลุกขึ้นมานึ่งตอนเที่ยง แล้วเฮ็ดคลิปไปนำ ความหมายแล้วก็ว่าแบบว่าบ่ค่อยกินข้าวเช้า ข้าวเช้าก็จะกินแต่กาแฟ กินแต่โอวัลตินอิหยังไป ก็กินขนมก้อนหนึ่งซี้ ก็จบ เพราะว่าช่วงปิดเทอมบ่สำบาย ไอนะคะ ไม่ค่อยสบาย วัดวาก็ไปบ้างไม่ไปบ้างอยู่เด้อช่วงนี้นะคะ บางทีก็ไปถ่ายคลิปก็กลับมาเนาะ แล้วก็ฝากยายไปทำบุญทำอะไรก็ซื้อน้ำตงน้ำตาลซื้ออะไรให้ยายไปทำบุญนั่นแหละ ออกพรรษาเนาะ ไอ ไปไสก็ไอ เมื่อวานนี้ไปเบิ่งเขาเจ้าแข่งเรือเบิดมื้อพี่น้อง ก็ดีอยู่ดอก ก็ม่วนอยู่ แต่ก็เสียเงินซื้อกับข้าวกับปลากินนั่นล่ะ ตำบักหุ่งหอยอยู่ท่ง อยู่บรรยากาศริมรั้วพุ้นล่ะ หม่องอันแข่งเรือ ถือว่าไปกินข้าวป่ากับหมู่กับพวก กับลูกกับหลานนั่นล่ะ เติมน้ำหมอกน้ำมันไป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดอิหยังให้นำแน่นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของช่อง จริงๆ ก็อยาก ก็ถ้าเฮาบ่เฮ็ดก็จั่งใดล่ะพี่น้อง ในเมื่อเฮาได้มาเกินครึ่งทางแล้วเนาะนะคะ เฮาก็ต้องเดินต่อให้ถึงที่สุดนะคะ ทีนี้ตื่นขึ้นมาเราก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ ตั้งคลิปอะไรดี เอานึ่งข้าวก็แล้วกัน ก็นึ่งข้าว นึ่งข้าวสุกก็ทำกับข้าวก็แล้วกัน ทอดไก่ก็ถ่ายไปแล้วเนาะ ผัดกะเพราก็มีไปแล้ว ก็เหลือลาบไก่ล่ะ บัดทีนี้ก็สิเป็นอาหาร ข้าวแล้วก็ลาบไก่ เฮ็ดคลิปอย่างน้อยพี่ชม ดูแลซึ่งกันและกันเนาะนะคะ จริงๆ เราก็อยากจะทำคลิปออกทั่วโลกนั่นแหละ แต่ว่าคลิปเรามันไม่โด่ง ใจนะคะ ก็คือบรรยากาศ จริงๆ เขาก็อยากให้เราไป บ้านนี้เราก็ไปเบิดมื้อละ ถ่ายคลิปแข่งเรือนะคะ พายเรือแข่งกันเนาะ ฝีพาย โอ้ มาจากสารทิศ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ กาฬสอก กาฬสินธุ์ ท่าตอก ท่าตูม สุหลอก สุรินทร์ มาจากไสแน่ล่ะ หลาย ว่าบ่แม่น 20 กว่าคู่อยู่บ่พี่น้อง ฮอดค่ำ เพราะว่าบ่าย 2 ตอนเฮามานั่น 18 คู่ คู่ที่ 18 กำลังเริ่มนะคะ แต่เรากลับมาก่อนเนาะ เราก็เลยได้ดูที่ 17 คู่ แต่ว่าใน 17 คู่นั้นน่ะ เราทันคู่ที่ประมาณคู่ที่ 3 หรือคู่ที่ 4 เพราะว่าตอนที่ถามยายคนนั้นน่ะ ลาวบอกว่า ไปได้ เพิ่นเริ่มได้สามสี่คู่แล้ว ซึ่งตอนที่เฮาถ่ายน่ะ เฮาทันคู่หนึ่งอยู่ คือสิเป็นคู่ที่ 2 หรือ 3 นี่แหละ คิดว่าที่เฮาไปดูทันเนาะ อาจจะเป็นคู่ที่ 3 แล้วเราก็ได้อยู่จนถึงคู่ที่ 17 เนาะ เขาเจ้าก็แข่งกันอยู่ซั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าตอนพักกินข้าวบ่ายนั่น มันเป็นคู่ที่ 13 ที่เฮานั่งถ่าย แต่ว่ามันแบบว่ามันมีแต่ภาพเก่าเดิมๆ ซ้ำๆ มันก็คือวนไปวนมาอยู่ในจุดนั้นเนาะ เราก็เลยได้เลือกเอาลงสองสามคลิปนะคะ แล้วก็เอาคลิปกินข้าวกินหยังแน่ ประชาชนเดินไปเดินมาแน่ สลับกันไปนะคะ เอาวิวต้นไม้ต้นหยังแน่ แล้วก็ย่างไปซื้อตำบักหุ่งหยังจั่งซี้นะ ก็มีปะปนกันไปเนาะนะคะ ห่อข้าวไปกินอยู่ริมรั้ว แต่ว่ามื้อนี้บอกหมู่ว่า วันนี้จะไม่ไปไหน วันนี้จะทำงานที่บ้าน ก็คือทำคลิป แล้วก็ซักผ้า เตรียมตัวบ้าน ทำความสะอาดบ้าน อิหยังจั่งซี้เนาะ แล้วก็คือเว้าง่ายๆ ว่าวันหยุด วันนี้พัก วันนี้พัก ก็คือพักการไปถ่ายคลิป แต่ว่าจะทำอยู่ที่บ้านง่ายๆ ก่อนเนาะ อาจจะตำกล้วย ตำหยังจั่งซี้ เป็นคลิปขึ้นมาจักสองสามคลิปเนาะนะคะ พี่น้องเบิ่งอัน พู้นน่ะ อันผักเกษตรแหม อู้ย บางยายลาวมักตากซิ่นในราวผ้าหม่องนี้ ยายหอมก็งงๆ กับลาวดอก อยากตากไสลาวก็ตาก เอ้า ลาวก็ผู้เฒ่าเนาะ ตามประสาลาว ลาวมีแต่เสื้อผ้า เวลาลาวอยู่ มันเฮ็ดคลิปยาก เพราะลาวตากผ้าไว้เต็มเลย ลาวไปวัด ให้ลาวแล้วซะ มื้อนี้ลาวคือสิแล้วกิจกรรมหมดทุกอย่าง เพราะว่าเข้าพรรษากวนกฐินแล้ว สิ้นสุดแล้ว เวียนเทียนก็สิ้นสุดแล้วเนาะ จำศีลก็แล้วเบิดแล้ว ลาวก็เลยซักชุดขาวลาว เพราะว่าลาวจำศีลแปดเนาะพี่น้อง ลาวก็ซักชุดขาวของลาวล่ะ เพราะว่าลาวจำศีลแปดเนาะ ยายหอมก็อ่ะ ปล่อยลาวเต็มที่ เพราะว่าลาวบ่มีหลาน หลานน้อยก็ยายหอมเป็นคนดูแล เพราะว่าเพิ่นก็เป็นเด็กน้อยอยู่เนาะ บ่มีผู้ดูแล เฮาก็ยากแหน่จักหน่อย ก็ให้แม่ไป ก็เป็นซื้อนั่นซื้อนี่ให้เพิ่นไปเอานะคะ <coughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ทุกๆคลิปนะคะ ทุกๆกำลังใจเนาะนะคะ ดูแลซึ่งกันและกันมาโดยดีตลอดนะคะ ไปกะเข้ามากะฝากกดไลค์ซับสไครบ์ให้ซึ่งกันและกันเด้อพี่น้อง ให้เป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องแน่นะคะ บางเทื่อก็เมื่อยก็บ่สำบาย บางเทื่อก็ไป บางเทื่อก็บ่มีเติมน้ำมันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ไปเรื่อยๆเนาะ มื้อใดได้ไปน้ำมัน เติมน้ำมันก็คือไปให้สุดนะคะ มื้อใดออกไปกินไปใช้ คือไปธุระไปถ่ายคลิปก็ไป แต่ว่ามื้อใดอยู่บ้านเราก็อยู่เฮ็ดบ้านแล้วก็ถ่ายคลิปอยู่บ้าน ให้แบบทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในบ้านเนาะนะคะ ขอบคุณที่รับชม นึ่งข้าวก็เป็นชีวิตชาวอีสานเฮานี่ล่ะพี่น้องนะคะ เป็นการทำมาหากินของเฮา ตื่นขึ้นมานึ่งข้าว ทำกับข้าว สิ้นเดือนมา ก็เตรียมตัวนะคะ หลานเปิดโรงเรียนเนาะ เตรียมตัวซักผ้าหน้าแพรสิ่งต่างๆนะคะ พอหลานไปโรงเรียนเสร็จ เราก็ไปวัดนั่นวัดนี่ ไปถ่ายรูปอันนั้นอันนี้ ถ้ามีความอาจจะจับมือกับเพื่อนว่า อ้าว ทำน้ำอันนั้นอันนี้ไปไหม ไปถวายวัดไหมอะไรไหมกับเพื่อน เราก็ไปอีกวัดหนึ่งเนาะ ไม่ใช่บ้าน แต่เราก็วัดอื่นได้ ไม่จำเป็นทำที่บ้านเราเดียว ควันเข้าตาเลยพี่น้อง ที่บ้านเราทำ แต่ว่าไม่ทำ แต่ว่าเราก็ทำบ้าง แต่ว่าเราก็มีแม่มีอะไรไปอยู่หลายหลายสิ่งหลายๆอย่างเนาะ บางทีเราก็อาจจะไปวัดอื่นๆบ้าง กระจายออกไป สิซิกข้าวนะคะ นึ่งแล้วก็ซิกลงนะพี่น้อง นึ่งแล้วก็ซิกลงนะคะ คนอีสานข้าวก็ซิกลงแบบนี้แหละ ขอบคุณที่รับชมนะคะ 10 นาทีแล้ว เดี๋ยวก็จะทำกับข้าวเนาะ เป็นคลิปใหม่ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ